ค่ะวันนี้เราก็มาร่วมงาน The Nine Golden Record Award สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ซึ่งจัดโดยบริษัท Merz Aesthetics Thailand ซึ่งปีนี้เรามาจัดที่ประเทศเวียดนามนะคะและเรารับรางวัลใหญ่ สอง รางวัลเลยนะคะ รางวัลแรกก็คือ Highest Achievement APEX Award of Radiesse นะคะ เป็นรางวัลยอดการใช้ Radiesse สูงสุดในแถบเอเชียแปซิฟิกค่ะ และรางวัลที่ สอง นะคะ เป็นรางวัลใหญ่ประจำปีเลยก็คือรางวัล Merz Portfolio Accelerate Growth นะคะ ซึ่งเป็นรางวัลของการใช้ยอดผลิตภัณฑ์ของบริษัท Merz สูงสุดอย่างต่อเนื่องนะคะ ทั้ง Ulthera Belotero แล้วก็ Radiesse ค่ะ ซึ่ง สอง รางวัลนี้เป็นรางวัลใหญ่ทั้งคู่เลยนะคะ และ APEX ของเราก็ได้รับรางวัลในปีนี้นะคะ รางวัลนี้นะคะก็เป็นรางวัลที่บ่งบอกว่าคนไข้ให้ความไว้วางใจในการเข้ารับบริการ Ulthera Belotero แล้วก็ Radiesse ที่ APEX มาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณคนไข้ทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจนะคะ และ APEX ของเราสัญญาว่าเราจะพัฒนานะคะ อัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ เลือกสรรสิ่งดีๆให้กับคนไข้ พร้อมกับอัปเดตเทคนิคดีๆให้กับคนไข้เพื่อให้ผลลัพธ์ดีที่สุดแน่นอนค่ะ